พบกับจุดเริ่มต้นของเรื่องโศกนาฏกรรมครอบครัวเบเกอร์ พาพายุฝนเบเกอร์เมื่อสามปีก่อนครอบครัวเบเกอร์ก็เหมือนกับครอบครัวอื่น พวกเขาเพิ่งกินมื้อเย็นเสร็จและนั่งฟังเสียงฝนตกกระทบหน้าต่างไปด้วยเอาไอ้กูยังอ่านไม่เสร็จเลย <laughs> ไอ้เวร ข่าวด่วนวันนี้ เฮอริเคนในสัปดาห์นี้ทำให้ฝนตกหนักที่สุดในปรากฏการณ์ เมื่อพายุเคลื่อนตัวผ่านไป มีรายงานเรือหายซึ่งทำให้ทีมกู้ภัยออกลาดตระเวนชายฝั่ง เดี๋ยวจะมีรายละเอียดเข้ามานะครับ แต่ก่อนอื่นปริมาณน้ำฝนช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาทำให้ประชาชนจำนวนมาก ต้องเดือดร้อนกับ จากเฮอริเคนพายุกำลังเคลื่อนไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มออกกำลังลง
Any news on the damage from the storm?
มี ข่าวเรื่องความเสียหายจากพายุไหม
They haven't said.
พวกเขาไม่ได้บอก บ้านก่อนใช่ไหมมาร์กาเร็ต เปิดประตูให้หน่อย ฉันเจออีกคนแล้ว
I'm coming.
ว้าว ไม่รู้คัด ทำอะไรอ่ะ
Oh.
โอ้
Oh, she's so young.
ยังเด็กอยู่เลย
Yeah,
ใช่
how's Lucas?
กำลัง หลับ
Sleeping, poor thing.
Well, I say let him. He'll be okay here for a few days, leastwise till we can get him into town.
Zoe, go get some fresh clothes from the laundry room.
เฮ้ยเอาไปเสื้อผ้าใหม่มาจากห้องห้องห้องอะไรนะ
Oh,
หรือว่าจะมี
looks like there's some sort of oil spill or something.
น้ำมันหกมั้ง
Let's get this poor girl some fresh clothes and into a warm bed.
หา เสื้อผ้าใหม่กับ เตียงอุ่นๆให้เด็ก น้อยคนนี้กันดีกว่า
We'll put her in Lucas's old room.
ถ้านอนห้องเก่านะ
Come on, kid, you put her somewhere else?
โอ้ ทำไมวะ
Lucas, you just hush.
โอเคไปเถอะลูคัสแกโตกว่าที่อยู่ห้องนั้นแล้วฉันจะเปิดโรงแรมเล็ก
Oh,
You got your big break, didn't you?
ๆลูคัสทำอะไรอ่ะ
Get her to bed. I'll put some soup on.
เดี๋ยวฉันจะทำซุปให้
Ugh. Good night for soup, don't you think?
ลูคัสทำอะไร
Excuse me, Lucas.
ลูคัส ยี่สิบหกวันครบรอบ ผมอยากรู้ว่ามันทำเอ้ยอะไร หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าอ่ากูได้แล้วหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้ามันต้องเอาไปทำอะไรสักอย่างแน่นอน คณะมนตรีความมั่นคงแห่งประชาชนออกคำสั่งออกคำสั่งอะไรช่วยเหลือแรงงานที่ประจำอยู่ที่เอโดเนีย ว้าว นี่มันบ้านแสนสุขนี่นา แต่มันตั้งอยู่ในป่า อยู่ตรงนี้สิ เปิดได้ไหม ว้าวอีทำไมเป็นเป็นรถคันนี้ <laughs> มีมอไซค์ด้วยอื้อหือสุดยอด เราเล่นเป็นเอ่ออะไรนะ เอ่อโซอี้ป่ะ
There's a change of clothes in the laundry room, dear.
มีเสื้อผ้า เปลี่ยนในห้องซักรีดนะ เสื้ออยู่ในห้องซักรีด ในนี้เหรอแม่ แม่ขา เป็นบ้านที่อบอุ่นนะ แต่คือไม่ได้อบอุ่นก็อบอุ่นกว่านี้ ถ้าเกิดมึงไม่ตั้งบ้านในป่า มันจะเป็นบ้านที่แบบว้าวมาก เสื้อผ้า เสื้อผ้านี่ไงเดี๋ยวเสื้อผ้าใหม่ ชั้นบนเนาะ ไป
Go on, take that girl some clean clothes.
หา เสื้อผ้าให้เด็กน้อยหน่อยสิ อืม น่าจะอร่อยน่าดู แต่จะได้กินไหม อันนี้ก็อีกเรื่อง ป้าน่าจะเป็นคนทำพี่ไม่แม่ ป้าน่าจะเป็นคนทำอาหารอร่อยมาก ชัวร์ มีห้องน้ำ อืม น้ำมันสะอาดอยู่เลย ว้าว สุดยอด ห้องนี้ปะอันนี้ห้องลูคัสนี่จำได้
Honey, please get her cleaned up and
เด็กดีช่วยเช็ดตัวเธอและหาเสื้อผ้า แห้งๆให้เธอด้วย
I need to check the boathouse.
พ่อต้องไป ดูข้างล่าง
It's half underwater last I looked.
ที่เห็นล่าสุดจมน้ำ ไปแล้ว
Yes, Daddy.
ไปดูคนปะ เมื่อกี้ที่ผมอ่าน เอ้ยลูคัส กูขอดูศพข้างบนข้างบนมึงได้ไหม เอเวอรีนแหว
All right,
เอาล่ะเด็กน้อย มาทำความสะอาดตัวเถอะ
They're mine now.
พวกเขาเป็นของฉัน อะไรนะ ยิบหอย
Daddy?
พ่อคะ
Power out?
ไฟดับเหรอ
Is there a lightning strike?
เฮ้ย เดี๋ยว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  ลูคัส เกิดอะไร ขึ้น
What happened?
พี่เป็นอะไรหรือเปล่า
Are you okay?
นิ่งสนิท
What the hell's going on?
เกิดอะไรขึ้นนะ
All around the ground. Why?
อะไร อะไรอะ
I know.
รู้แล้วจ้ะใช่แล้ว
I know.
ด้วยความยินดี อุ๊ยอะไรอะ
All Mama, is that you?
แม่เหรอคะ อี
Zoe,
โซอี้มาดูนี่สิ
come see.
มาดูของขวัญของเธอ
Look at all the presents my
ดูสิ่งสวยงามที่เด็กน้อยมอบให้กับแม่สิ อือหือพระเจ้า
Kiss me, lover!
จูบฉันสิที่รักบอลเลนเป็นอะไรเนี่ยไปที่โรงรถ เอาเชือกมาเร็วตอนนี้เลย โอ้ยไปให้พ้นนะแจ็ค เด็กคนนั้นเป็นครอบครัวเราแล้วและเราก็เป็นครอบครัวของเธอ อย่าทำให้ผมต้องทำให้อะไรที่มันรุนแรงสิ แม่คะเกิดอะไรขึ้น กูว่ากูเปิดไปแล้วรอบหนึ่งนะทำไมมันปิดวะ
I'm on my way, Daddy.
กำลังไปครับพ่อ แจ็คแจ็คแจ็ค เสียงโคกากโคกาก มันต้องสืบนะครับว่าทำอะไร
Daddy?
พ่อคะ
Stop it!
หยุดนะ ไม่ต้องห่วงหรอกมันแยกไว้ที่เห็นมาก
Cleanliness is next
ความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญนะ แล้วแม่ของลูกก็ใกล้จะได้
She wants me.
เธออยากให้ฉัน เดี๋ยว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  ฉันต้องแสดงให้เธอเห็นว่าฉันทุ่มเทแค่ไหน
She wants us all
จะทุกคนจะ
for our love.
ความรักให้กับเธอ
You don't
แกคงไม่อยากทำให้เธอผิดหวังใช่ไหม
do that.
เราจะทำแบบนี้นี่พ่อพูดอะไรคะ
Your new sister.
อีวี่น้องสาวคนใหม่
When I ask for rope, I expect to get rope.
ไอ้
I'm just gonna have to.
พ่อคะหยุดเถิดได้โปรด
She's waiting for you.
เธอรอแกอยู่นะ โอ้พ่อคะหยุดนะทำแบบนี้ทำไม
Now what's the matter?
เป็นอะไรไปลูกไม่อยากเล่นกับน้องสาวคนใหม่เหรอ เธอมีของขวัญให้ แปลว่าเราต้องหนีด้านหลังเราเราเรา
When I ask for rope, I expect to get rope. I'm just gonna have to teach you a lesson.
Daddy! What's gotten into you? I gotta find a way out.
Zoe!
กูวนเวียนตายเกิดไม่รู้กี่รอบแล้วเด้อเฮ้ย
Get away!
You can't keep me out.
เพิ่งจะรู้ว่าซ่อมทำอย่างนี้ได้ ไม่นะบ้านแล้วพ่ออะไรวะ ทางไหนวะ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 
You fucking keep
โอ้โหลูคัสกู เรียบร้อย
I gotta get out of here.
หึ
Now get over here! Get back here, you bad girl! Zoe. Settle down! You don't want to have an accident, do ya? I'm gonna get ya!
เยอะละเยอะละเยอะละเยอะแล้วว้า
I'm faster than you are, sugar!
โอ้โหยังไงก็หนีไม่ทัน อืม เอ้ย แม่อย่าแม่โอ้โหตบกูหนึ่งที
Jack!
แจ็ค มาช่วยฉันหน่อยสิแจ็ค
Here, Jack!
มานี่แล้วแจ็ค
Get over here, Jack!
โอ้ยกูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย
Zoe.
โซอี้ แล้วทำไมรถมีแม่ขอโทษแม่ไม่รู้ว่าเป็นแม่แม่ทำอะไรไปไปให้พ้น
Don't touch
อย่าแตะเธอนะ อย่าทำร้ายครอบครัวฉัน
I don't understand, Mama. What's
หนูไม่เข้าใจค่ะแม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะรับไป เอาไป เออ ไปซะ เทียนแม่งจะหมดแล้ว
Don't worry, Mama. I'll go get help. Why is this happening? Zoe! Give me that key!
I found you. No more running around. Oh, you always did like hiding there.
อือหือ ไม่ไม่ไม่คุปปากแกไม่มีอยู่ตัวตนแกแกแกไม่มีแกไม่มีตัวตนจริงๆ
Daddy.
พ่อคะ น่าสงสารว่าแบบ กูเจอแจ็คไหมเนี่ย
Zoe, I've been looking for you.
เปิดเร็ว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 กูกูกูจะขับรถหนีเลย
Open, you piece of shit.
โอ้โหโอ้โห
Daddy, stop it! <laughs> Please! Come on. Open, you piece of shit.
What's the big idea, Zoe? You ain't going nowhere. I'd expect this behavior from Lucas.
Yes
Come on.
ติดสิติดสิโอ้โห
Come on.
What?
อะไรกันจะจากเราไปไหนอือหือ
Don't you want to meet your little
ไม่ อยากเจอน้องสาวเหรอ
Now you'll just
แกหยาบคายแล้วนะอือหือ
Now!
และฉันก็ทนกับความพยายามความหยาบคายไม่ได้ตายหาโซอี้กูนี่เป็นแค่ฉากจบหนึ่งนี่อาจเกิดขึ้นกับชะตากรรมของโซอี้บางครั้งการก้าวออกนอกเส้นทางสักก้าวก็อาจเปลี่ยนชีวิตเราได้คุณล้มเหลวในการนำโซอี้สู่เส้นทางที่ถูกต้องอ๋อนี่คือ bad end ที่กูทำมาทั้งหมดคือ bad end โอ้โหกูจะตากูจะบ้าเดี๋ยวนะผมนึกอะไรออกท่านผู้ชมจำไอ้ไอ้กุญแจได้ปะเราไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยเว้ยเดี๋ยวต้องหาก่อนว่ากุญแจใช้ตรงไหน โอ้ยสักทีกูเล่นวนสี่รอบ สี่เกือบห้ารอบกูจะบ้า โอ้ยมีศพคนตายไหมในนี้ โอเคเราได้รหัสมาแล้วโซอี้บอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่งกับแล็ปท็อปฉันไอ้โง่ โธ่เธอแค่อิจฉาทักษะแฮกเกอร์ของฉันใช้รหัสผ่านเดียวกับโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ก็ต้องแบบนี้ไอ้โง่ หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง เก้า yeah รายงานคน รายงานคนสมควรตายฉบับเดือนตุลาสองพันสิบสี่ หนึ่งตุลาคมตาแก่ตบหน้าฉันเพราะ เพราะฉันเช็ดมือถือระหว่างมื้ออาหารเย็นไปตายซะสามตุลาคม พูดอะไรเกี่ยวกับฝีมือทำอาหารของแม่โดยไม่ด่าไม่ได้เลยไปตายซะ ห้าตุลาคมฉันแค่ดูโซอี้ตอนเธอเล่นโยคะแล้วเธอก็หาว่าฉัน โรคจิตไปตายซะ หกตุลาคมตาแก่เมาแล้วก็เริ่มปาข้าวของของฉันในกล่องสีแดงออกนอกระเบียงไปตายซะ กล่องสีแดงออกนอกระเบียง เยี่ย กูโดดลงไปเลยนะไหม อืม Yeah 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 ไอเราได้กุญแจรถมาแล้วทุกคน แต่ว่ารอบนี้เราจะไม่ได้ไปรถ เราจะไปข้างนอก
Don't worry, Mama. I'll go get help.
มา บ้านนี้คนไกลเยอะชิบเป่ง โคตรโหดโห
Real.
นี่ไม่ใช่เรื่องจริงหรอก หามีอา มีอากู ถึงครอบครัวเบเกอร์ ขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉัน แต่ได้โปรดลืมเรื่องของฉันไปให้หมดนะคะ ฉันได้รับมอบหมายให้ขนส่งสินค้าสำคัญบนเรือลำนั้น การมาเกี่ยวข้องกับฉันหรือสินค้า มีแต่จะสร้างปัญหาให้กับครอบครัวคุณค่ะ ปัญหาใหญ่เสียด้วย โปรดอย่าติดต่อตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ แค่ทำเป็นว่าเราไม่เคยพบเห็นกันก็พอ และฉัน และในเมื่อคุณช่วยฉัน ฉันขอตอบแทนด้วยคำแนะนำนี้นะคะ หากคุณเห็นเด็กผู้หญิงอยู่แถวเรือ ดูที่ดูอายุประมาณสิบปี อย่าเข้าใกล้เธอเด็ดขาด หากเธอคุยกับคุณ ขอให้คุณรีบหนีให้ไวที่สุด แต่พยายามอย่าทำร้าย ทำร้ายให้เธอโกรธนะคะ หากคุณรู้สึกป่วยขึ้นมา ฉันเกรงว่าคุณจะเลวคุณจะเกิดสิ่งที่เลวร้ายที่สุดอาจเกิดขึ้นแล้ว มันคือชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตาย และไม่สามารถรักษาได้ที่โรงพยาบาล ฉันเสียใจจริงๆค่ะ แต่คุณยังมีวิธีหยุดเรื่องนี้ได้นะคะ นั่นคือเซรุ่มถ้าคุณฉีดหยุดอาก้า เดี๋ยวนะ นี่ไง พี่คะ เอ้ยพี่ป่ายแล้วนับสามสองหนึ่งสามสองอุ้ย อันนี้ชีวิตจริงหรือชีวิตปลอมอะ
I think I fell
หนูว่าหนูกลับหนูหลับ ไปอุ้ยดู
Well, well, now look who's decided to join us.
สิว่าใครตื่นมากินข้าว กับเรา
Wake up the smell of shitty coffee, son.
ตื่นมาดมกินกับกิน กาแฟเป็นอะไรเปล่าพายุเมื่อคืน
You okay, dear?
ทำให้มีเรื่อง
Lot of excitement from that storm last night.
วุ่นวาย เยอะน่าดู เลย
I'm fine. I, I had the weirdest
พิลึกมากมีเด็กผู้หญิงคน
dream last night.
หนึ่ง
There was this little girl.
Well, now, after breakfast,
ไว้กินมื้อเย็นเช้าเสร็จแล้วกัน
Lucas and I are gonna have a look around and see if the storm did any damage.
ลูคัส กับผมจะไปดูว่าพายุทำ
You two should have a look around the house yourself.
เกิดความเสียหาย
That's a good idea, Jack.
อุ้ย
You remember the last hurricane. We thought we were lucky. And the next time it rained, there was a mess for sure.
Hello, sister.
สวัสดีค่ะพี่สาว ตอนนี้ชีวิตธรรมดาธรรมดาของโซอี้กลายเป็นการดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด เธอจะต้องใช้เวลาแต่ละวันไปกับการหนีให้รอดพ้นจากเงื้อมือของครอบครัวคลั่งของเธอและค้นหาเซรุ่มที่พูดถึงในจดหมาย ทุกค่ำคืนทั้งครอบครัวต่างสนุกกับการข่มฆ่าและร่างกายของเอเวอลินก็เสื่อมสภาพไปเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปในที่สุดโซอี้ก็ได้พบกับอีธานซึ่งเป็นความหวังเดียวที่ได้พบกับที่เธอได้พบกับเซรุ่มแต่กว่าจะถึงวันนั้นก็ยังอีกนาน และนี่คือจุดเริ่มต้นของความสยองโอ้จบแล้วก็สวัสดีก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยตามด้วยนะ สวัสดีก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าทุกคน บาย